สวัสดีครับเกรียงไกร togo ครับวันนี้มา มางานกิจกรรมของ กลุ่มชมรมปลาคราฟเชียงรายครับ มาดูละออน มามอบทุนมาดูละออนเล่นฟุตบอลครับวันนี้ อยู่ที่สนามบ้านดอนแยง อำเภอเทิง นี่คือคู่ต่อสู้ครับ ตัวนี้ตัว แต่อย่างฝีมือนี่ยังบ่ฮู้ว่าไผจะดีกว่ากัน เนี่ยครับทีมงาน ทีมงานของอะไรก็โยคอยฟาร์ม กลุ่มกลุ่มป่าครับ <laughs> มีทีมงานจะปงแพรมาครับ ปงแพรมั่นใจก็นี่
ครับผม
มั่นใจวะครับปงแพร
เออยังต้องดูกันครับต้องดูกันครับแต่ว่าเขาจะทำเต็มที่เนาะ
<laughs>
ต้องทำเต็มที่นะต้องถามโค้ชนี่มันจะโค้ชสักคนนะ
ต้องถามโค้ชแหละ
นี่มันจะโค้ชสักคน
แต่ดูจากตัวนี่น่าจะน่าจะเนยอยู่ดอนแยงน่าจะเนยอยู่ นี่เป็นคู่แรกครับคู่ระหว่างบ้านดอนแยงกับบ้านดอนแยงเจ้าถิ่นนะครับเสื้อสีชมพูกับ โรงเรียนบ้านโป่งแพรวิทยา จากแม่ลาวนะครับ สีน้ำเงินครับ ตอนนี้โป่งแพรนำอยู่หนึ่งศูนย์ ใกล้จะ ใกล้จะหมดเวลาครับโป่งแพรนำอยู่สี่ประตูต่อสอง
ยัดไปนะยัดไป เออ
เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองเอาครับกล้อง นี่มอบทุนการศึกษาให้เด็กๆครับทั้งสองโรงเรียนเลยทั้งโปงแพและก็ บ้านดอนแยงครับ
ลำดับต่อไปเด็กๆรอดูคนแก่เตะบอล
ทีมทีมงานเรากำลังเตรียมกันอู้เจรจากันอยู่ครับ
สามทีนะขาตึงอยู่เนี่ย
ไอโยมกำลังเจรจาอยู่ ครับผม
ขอหน่อย
ละละละเออเน็ต
ไม่ผ่านนะครับผ่านไม่ได้สวยมากนะครับลูกนี้ไปแล้วปีกซ้าย ไม่ได้ครับสีขาวยังได้อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะครับนี่ที่เบอร์สิบสองนี่นะ
พักครึ่งแรกครับ อันนี้โดน เด็กมัธยมนำไปละสองหนึ่ง สภาพแต่ละคนก็ นะครับอย่างที่เห็น ตอนนี้ฝนตกลงมานะครับ พักครึ่งก่อน ดูครับ แต่ละคน ครับ
ไม่ได้สิ ไม่ได้
ตีตื้นตีตื้นมาแล้วหนึ่งลูกครับ เดี๋ยวต้องบอกละออน ไอ้ยังเหลือ
จ้า ยังไม่ออกเลยครับ
ไม่ว่างนะไม่ว่างนะดูตัว
หมอ
หมดแม็กครับหมดแม็ก
เฮ้ยมึงอยู่กูนานๆหน่อยสิ
ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป
เอามาเนาะ
ลอกลอกสกอร์พ่อ
มามามา
เฮ้ยข้างหน้าเลย
โยงโยงโยงเบียร์เบียร์ขับรถเบียร์มาหน่อยขับรถมาหน่อย
เฮ้ย
แบบนี้นะครับ มีน้ำใจนะครับแบ่งปันช่วยเหลือน้องนะครับ ได้อยู่เบอร์แปดกลางสนาม
ตอนนี้ยังสองสองอยู่ครับ อันนี้ตัวจริงครับมีอยู่ข้างนอกเรา แล้วตัวสำรองอีฟกัน
บางฮื้อลุงโยลุงโยกับเอาบอลอ่ะบางฮื้อแล้วอ่ะ
จะฮื้อยิงสักแกนแล้วก็เดี๋ยวว่ากันเลยอ่ะ เอาคืนยากนะครับ พี่โยลงสนามแล้วครับ เบอร์เจ็ด
พี่ไปชนเขาเลย
ข้ามเลยครับข้ามเลย
เนี่ยเลย เอาเอายิงยิงยิง
ออกแล้วออกแล้ว ว่าไงครับป๋าป๋าครับใจเย็นใจเย็นครับใจเล่นอย่าเล่นหน้าโกครับ
ไอ้บอล ยิงตัวเขายิงตัวเขาโยยิงโบโกตัวเขา
ไอ้ยาโยฟอร์มฝีมือดีแท้ ไม่เข้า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  เด็กเด็กยังโกงอีก ไปอยู่กันละพี่ปุ้ยไปอยู่กันละ ไปอยู่หน้านู้นเลย ไปอยู่กันละ ไปยังไป ไปหานู่นโม่นู่น ห้องน้ำอยู่ทางโน้น กด พาไปหน่อยปวดขี้นักกีฬาปวดขี้ครับ เขาเปลี่ยนตัว
สามสองจุดโทษยัง สภาพตอนแข่งเซตครับ <laughs> เหนื่อยไปอีก แพ้ละออนไป สามต่อสองครับ
มาครับมาเร็วถ่ายรูปหน่อยครับมาแม่บ้านแม่บ้านเอาถ่ายรูปมา
แต่ละคน
กล้องไปไหนนี่
มีไก่โยนอ่ะมันเอื้อย
ไหนยัง ตรงไหนตรงไหนถ่ายตรงไหนอ่ะ
ถ่าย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 หันหน้า
มาเข้าแถวเข้าแถวลูกเดี๋ยวมอบเดี๋ยวมอบทุนการศึกษาสองพัน
ไปเลยเก่งมากเก่งมากเบาไปลูกเบาไปถ่ายรูป
โอมโอมมากับโอม เร็วเร็วเร็วเด็กๆมาก่อนเร็ว เด็กๆมาเด็กๆมา
เบามาอยู่นี่ลูก
เด็กๆนั่งหน้าเลยเด็กๆนั่งหน้าเด็กๆนั่งหน้า
มอบทุนการศึกษาให้เด็กอีก สองพัน ครับ
ถ่ายให้หน่อยครับ เข้าไปเข้าไปเข้าไปตัวเล็กอยู่หน้า
เบาไปอยู่
เออตัวเล็กอยู่หน้าซ้อนเลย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  เออตัวเล็กอยู่หน้า
โอ้โห ไอ้เวยบังกันนั่นไปก่อน
ไม่ใช่ถ่ายห้าพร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 อันนี้เงินรางวัล
เดี๋ยวก่อนนะตบมือ เย่เย่เย่
เร็วเร็วมาถ่ายรูปหน่อย
หนึ่ง สองสาม
บรรยากาศครับ
สามผมมาดิ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
เอาเก็บ
มาน้องมา
เก็บพุงหน่อยอะ
บรรยากาศบรรยากาศ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง สาม โอเค
แหมมีแอปด้วยมีแอป
เดี๋ยว
มีมีแอป
เดี๋ยว
ด้วย
กูยิงเข้าเสาแล้วแม่งเอาตัวมาบังอีก
โอ้โหนักกว่าน่ะ
เล่นของว่ายกข้า
บรรยากาศการแข่งขันก็เสร็จไปแล้วครับ เราไม่เน้นผลการแข่งขันครับเน้นแต่มิตรภาพครับ กลุ่มปลาคราฟเชียงราย ลาไปกับคลิป ลาไปกับบรรยากาศแบบนี้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ